คลิปนี้นะคะเฟิร์นนำ7ข้อคิดจากหัวใจเศรษฐีนะคะ มาฝากกันนั่นก็คือข้อคิดของคนที่จะเป็นเศรษฐีค่ะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะ รักการเรียนรู้ คนที่จะเป็นเศรษฐีได้นะคะ ต้องไม่ปิดกั้นตัวเอง ต้องไม่คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ไม่คิดว่าตัวเองรู้แล้ว แต่ว่าจะเปิดใจรับฟังความรู้ทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เพราะว่าเราจะไม่สามารถรู้เลยนะคะ ว่าความรู้ไหนนะคะ ที่จะเปิดปัญญาของเราที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เป็นนักสู้ไม่ถอย เพราะว่าถ้าสมมติเขาหยุดไปกลางคัน จริง ๆ แล้วเขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ แต่เขาหยุดไปก่อน แน่นอนว่าจะต้องไม่ถึงเส้นชัยไม่ถึงความสำเร็จใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ไม่คอยถามว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเข้าข้างความล้มเหลวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเชื่อมั่นนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนจะเร็วจะช้า แต่ว่าเราต้องไม่ลังเลแล้วก็ไม่คอยถาม ไม่คอยสงสัยนะคะ ในความสามารถของเราในความเชื่อมั่นของเราค่ะ ข้อ 4 ค่ะ รับผิดชอบเบ็ดเสร็จที่ตน แปลว่าอะไรนะคะ คือการที่เราเนี่ยต้องฝึกภาวะความเป็นผู้นำภาวะการที่เราเนี่ยจะพัฒนาตนเอง พึ่งตนเองได้ เพื่อที่เราจะรับผิดชอบนะคะ เกือบจะทุกด้านที่เราสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าทุกๆอย่างที่เราฝึกฝนนะคะ จะทำให้หล่อหลอมนะคะ มาเป็นความสามารถของเรา คนที่ทำงานกับเราเนี่ยก็จะให้โอกาสเรานะคะ แล้วก็มีความเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวเรา ดังนั้นนะคะ เส้นทางสู่ความสำเร็จสู่ความเป็นเศรษฐีนะคะ ก็ย่อมง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ค้นหาหนทางแก้ไขปัญหา คนที่เป็นเศรษฐี คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะไม่บ่นเมื่อมีปัญหา แต่เขาจะมองปัญหาเป็นความท้าทาย และเขาจะออกไปค้นหาว่าปัญหาอยู่ที่ไหน และพยายามแก้ไขค่ะ แต่คนที่ล้มเหลว คนที่ยอมแพ้นะคะ จะย่อท้อนะ จะท้อแท้กับปัญหาที่ตัวเองต้องเจอ แล้วก็ไม่พยายามแก้ไข แต่ว่าจะโทษกับปัญหาที่ตัวเองเจอ ข้อที่ 6 ค่ะ ให้กำลังใจตนเองและเชื่อมั่นในตนเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้กับเราเลยทำให้เราเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยอมแพ้ไม่หยุดไปก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเส้นทางสู่เศรษฐีสู่ความประสบความสำเร็จเนี่ยย่อมเกิดขึ้นได้แน่นอน ข้อ 7 ค่ะ เป็นคนเอื้อเฟื้อในหัวใจ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหัวใจของความเอื้อเฟื้อนะคะ หัวใจของการให้ การให้สิ้นสุดที่การให้ ดังนั้นนะคะ คุณสมบัติข้อนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆของเศรษฐีเลย เพราะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นเศรษฐีนะคะ ระหว่างทางนั้นนะคะ เขาก็ต้องมีคนสนับสนุน มีคนรักเขา ถ้าเรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อ มีจิตใจของการเป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน คนที่รักเราย่อมมากนะคะ แล้วก็ช่วยเราสนับสนุนเราตลอดเส้นทางค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือ 7 หัวใจเศรษฐีนะคะ ที่เฟิร์นนำมาฝากกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรง มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักค่ะ